อันนี้ก็เป็นคอยของเจ้าหม้อแปลงขนาด ห้าสิบ เอ็ม วี เอ นะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องมา ประกอบหม้อแปลงนะครับ หลังจากที่หม้อแปลงนั้นได้ลงแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหม้อแปลงตัวเก่าที่ ชำรุดนะครับ ก็ได้ลากออกไปจากแท่นเดิมแล้วนะครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ทางด่วนด้านหน้าเป็นหม้อแปลงตัวเก่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหม้อแปลงที่เขานำมาลงแท่นใหม่ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมาประกอบ หม้อแปลงนะครับ ด้วยอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ฟ้าฝนเริ่ม มีเมฆนะครับเมื่อเช้าฝนตกมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง วางแผนแล้วก็ประกอบหม้อแปลงตาม step และก็ขั้นตอนนะครับ ที่เราประชุมวางแผนกันเข้าไว้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะต้องมาประกอบหม้อแปลงนะครับ ในส่วนที่จะต้องเปลี่ยนประเก็นทางด้าน manhole ที่อยู่ทางด้านใต้หม้อแปลงนะครับชุด Butterfly Valve ที่ติดกับ main tank อยู่นะครับ จะต้องทำการ clean แล้วก็เปลี่ยนประเก็นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบ radiator นะครับ ซึ่งเป็นชุดระบายความร้อนของ หม้อแปลงนะครับผม นะครับ ในส่วนที่เป็น manhole นะครับ ก็จะมีบริเวณทางขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการเปลี่ยนประเก็น นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างของตัวหม้อแปลงนะครับ ก็จะมีอยู่อีกสองจุด นะครับ ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน ซีล Butterfly Valve ที่ติดอยู่กับตัว main tank นะครับ ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งนะครับ ในการ clean แล้วก็เปลี่ยนประเก็นชุดนี้ก่อนก่อนที่จะเราจะประกอบ radiator เข้าไปนะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้ก็มาเปิดหน้าแปลนทางด้านทางขึ้นนะครับ หน้าแปลนที่เป็น manhole นะครับ ทางด้านทางขึ้น ก็ถอดน็อตเบอร์สิบเก้าออกมานะครับ ส่วนด้านข้างก็ทำการ clean butterfly valve ไว้นะครับ เพื่อทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนซีล นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วน ทางด้านข้างนะครับ ที่เราเปิดเพื่อจะเปลี่ยนประเก็นทางด้านรอบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในของตัว คอยมันนะครับ อันนี้ก็เป็นคอยของเจ้าหม้อแปลงขนาด ห้าสิบ เอ็ม วี เอ นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Butterfly Valve ที่ติดอยู่ทางด้านล่างของตัวหม้อแปลงนะครับ ลักษณะที่ปลดออกมาก็จะมีลิ้น ปีกผีเสื้อนะครับเพื่อสำหรับปิดน้ำมัน ถอดออกมาก็จะเป็นในแบบนี้ ช่วงประเก็นซีลตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดมัน นะครับมันจะมีคราบสนิมแล้วก็ประเก็นที่มันเก่า หลังจากที่ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้ามาปิดเพื่อกันฝุ่นสักนิดนึงแล้วก็ไปเตรียมประเก็นนะครับแล้วก็ทากาว ให้เรียบร้อยทั้งที่ตัวประเก็นแล้วก็ที่ตัวหม้อแปลงนะครับแล้วก็ปิดเข้าไป ส่วนด้านล่างนะครับที่เป็นแมนโฮลที่อยู่ทางด้านใต้หม้อแปลงนะครับก็ทำความสะอาดเช่นเดียวกันเพราะว่าเดิมทีนี้เขาใส่ประเก็นไม้ก๊อกมาอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับโดยใช้อุปกรณ์มาแซะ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 ตอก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 ทำความสะอาดออกไปให้หมดนะครับแล้วก็ ทำการพ่นสีใหม่นะครับในส่วนอันนี้เป็น Butterfly Valve ทางด้าน Radiator นะครับก็ทำการทำความสะอาดเหมือนกันไอ้น้ำที่ฉีดเข้าไปนี่ไม่ใช่น้ำเปล่านะครับเป็นโซเวนต์นะครับเป็นน้ำยากระจัดคราบนะครับผม หลังจากที่เรา ทำความสะอาดฝาทางด้านข้างเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขันโบลต์เข้าไปให้แน่นนะครับ โดยขันตรงข้ามแล้วก็ไล่ไปทีละจุดนะครับเพื่อให้มันปิด เท่ากันนะครับ ส่วนด้านล่างก็ทำความสะอาดไปนะครับจะมี อีก ชุดหนึ่งนะครับที่เตรียมแผ่นปิดไว้ทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีนะครับหลังจากนั้นก็ทากาวประเก็นนะครับ ทางแมนโฮลทางด้านล่างของหม้อแปลงแล้วก็นำไปแปะ นะครับ ดูทำความสะอาดทางด้านใต้ของหม้อแปลงนะครับเช็ดออกมาให้หมดขี้ฝุ่นผงต่างๆ จะทำงานยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่ต่ำที่สุดของหม้อแปลงนะต้องก้มๆ ทำ โบนก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกัน ใช้เวลานิดนึงตอนนี้แดดออกนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งฝนก็จะเริ่มมานะครับ ตอนนี้เริ่มไขโบนก็ไปหมดทุกตัวแล้วทางด้านล่าง หลังจากนั้นครับรถก็ได้ทอย radiator มานะครับ เตรียมมารอไว้หลังที่เราทำความสะอาด Butterfly Valve เสร็จเรียบร้อยแล้วมีคนอยากออกกล้องนะครับ ห้ามขึ้นห้ามขึ้นห้ามขึ้น จากนั้นก็เตรียม radiator มาครับตัวแรกนะครับ ก็มารินน้ำมันออกก่อนนะครับน้ำมันที่มันค้างอยู่ใน radiator แล้วก็ทำความสะอาดตรงหน้าแปลนของมัน ทำการเช็ดแล้วก็พ่นสีใหม่นะครับ เปลี่ยนประเก็นซีลยางที่อยู่บริเวณตรง Butterfly Valve แล้วก็ นำเข้าไปประกอบ จะมีอยู่ด้านบนอยู่สองคนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเพื่อเล็งรูน็อตให้ตรงนะครับ หลังจากตรงดีก็ทำการขันโบลต์เข้าไป นะครับ radiator ของหม้อแปลง ห้าสิบ MVA ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ จะมีข้างละ สอง ตัว ก็ทำเหมือนกันนะครับ ต้องเล็งให้ดีนะครับ เพราะว่าระยะโบลต์ตัวบนกับตัวล่างนะครับ มีระยะห่าง แค่ไม่กี่มิลเองที่จะเอา radiator เสียบเข้าไปได้นะครับ ตัวที่สามมาแล้วจะแยกกันอยู่ฝั่งละ สอง ตัวนะครับสำหรับ radiator นะครับก็ทำความสะอาดเหมือนกันทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนประเก็นไปใหม่ หลังจากนั้นก็จะเตรียมพัดลมมาแล้วนะครับ พัดลมพัดลมพัดลมจะมีอยู่สองชุดด้วยกัน สองชุดสี่ตัว ชุดละสองตัวนะครับพัดลม มาแล้วครับ ก็ด้านล่างก็เตรียมใส่ support พัดลม ด้านบนก็เตรียมใส่ support พัดลมนะครับ มันจะมี support เหล็กไว้สำหรับยึดพัดลมอยู่ ลงมาแล้วครับ ต้องเล็งให้ดี เพราะว่าต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าอย่าให้ เหล็กมันไปโดนครีบของ radiator นะ ไม่งั้นรั่ว เพราะว่ามันมีระยะห่างจาก radiator แค่นิดเดียวเองนะครับ พัดลมตัวที่สองก็มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ยึด bolt support จุดนี้ก็มาเตรียมมาใส่บันไดทางขึ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นหม้อแปลงไม่ได้ อันนี้บริเวณโดยรอบๆนะครับ ในมุมสูง อันนี้ผมยืนอยู่บนหลังหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเตรียมใส่ support ของ ทาง conservator นะครับ ที่อยู่ทางด้านข้าง นะ เตรียมใส่ support ไว้ก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ ประกอบ conservator เข้าไป อันนี้เป็น support ของคอนนะครับ จะมีอยู่สองขาด้วยกัน เห็นไหมครับ ฝนเริ่มมาแล้วครับ ตั้งเขาหมดแล้ว เรียบร้อยนะครับ support conservator หลังจากนั้นก็เตรียม conservator นะครับ ด้านล่าง เห็นไหมครับ จะติ้งจะต้องติดท่อ ที่อยู่ทางด้านใต้ของ conservator เข้าไปก่อนเลยนะ เพื่อ จะได้ทำงานสะดวก เพราะว่าอยู่ทางด้านล่างนะครับ ไอ้ท่อที่อยู่ใต้คอนนั้นก็จะเป็นท่อ book hose นะครับ ที่เชื่อมต่อน้ำมันของ conservator กับตัว main tank เรียบร้อยแล้วครับ เอาไปติดตั้งข้างบนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เตรียมทำความสะอาดประกอบ pocket ทางด้าน low side นะครับทำความสะอาดจะมี พนักงานอยู่ทางด้านบนหม้อแปลงที่คอย clean ทำความสะอาด ที่บนตัวหม้อแปลงแล้วก็ด้านล่างก็ต้อง clean ทำความสะอาดที่ภายใต้ pocket ทำความสะอาดเช็ดให้เอี่ยมแล้วก็พ่นสีในจุดที่มันเกิดสนิมนะครับ จากนั้นก็ยกขึ้นไปประกอบ เห็นไหมครับดูเมฆครับเมฆเริ่มมาแล้ว ครับ อันนี้เป็นละอองฝนนะเราเอาผ้ามาคลุมไว้หน่อย มันไม่ได้ตกนะมันเป็นละอองละอองเพื่อป้องกันความชื้น นิดนึง แต่ตอนนี้เราก็ทำอยู่ภายใต้ที่เราใช้เครื่องแอร์ไดพ่นเข้าไปด้วยนะครับเพื่อไล่อากาศภายในหม้อแปลงออกมา นี่ก็เตรียมประกอบ pocket low side เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาประกอบ pocket ทางด้าน high side นะครับก็ทำเช่นเดียวกัน กับทางด้าน low side นะครับยกขึ้นมาทำความสะอาด พ่นสี ทั้งสาม face ด้วยกันนะครับ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม เตรียมมาแล้วครับข้างบนก็ทำความสะอาด นะครับข้างบนก็มีหน้าแปลนนะยกหน้าแปลนลงมานะครับเพราะหน้าแปลนมันใหญ่ต้องต้องใช้เครนยกลงมา แล้วก็เอา pocket ขึ้นไปประกอบ เดี๋ยวแดดเห็นไหมครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่ม อ่าหลังจากที่ประกอบ pocket ทางด้าน high side เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมา clean bushing ทางด้าน low side นะครับเพื่อประกอบ เดี๋ยวเราจะใช้เครนยกขึ้นมาตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็ทำความสะอาดทางด้าน porcelain ที่มันจะจุ่มลงไปภายในตัว pocket
ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาประกอบ bushing ทางด้าน high side นะครับ แล้วก็ในส่วนของ part น้ำมันต่างๆ วันนี้แล้วก็มีการเติมน้ำมันเข้าไปเพื่อ test leak ตามจุดต่อต่างๆ ที่เราเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นเข้าไปนะครับ
หลังจากที่ประกอบ bushing ทางด้าน low side เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาทำความสะอาด bushing ทางด้าน high side เนาะ bushing ทางด้าน high side เนี่ยมันจะเป็น lead lead อ่อนที่ แหย่เข้ามาในในตัว bushing นะครับเพราะฉะนั้นภายในนั้นก็จะต้องทำความสะอาดเนาะอันนี้ดูเราจะใช้ผ้านะ แล้วก็ใช้เชือกมัดแล้วก็ดึงสาวเข้าสาวออกนะครับโดยใช้ น้ำยา solvent
เพราะว่าภายในนี้ก็จะมีคราบเขม่า ที่มันเป็นสีดำๆเขม่าน้ำมันนะครับ ก็ทำความสะอาดให้ เกลี้ยงเลย เห็นไหมเขาจะสาวเชือกสาวเข้าสาวออกสาวเข้าสาวออกนี่หลายๆรอบจนกว่าผ้ามันจะขาวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเห็นไหมครับพี่เขาใช้น้ำยาโซเวนฉีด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 ผ้าให้ชุ่มเลย แล้วก็ใช้เชือกมัดผ้านะครับ สาวไปสาวมาสาวไปสาวมาฉีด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  หลังจากนั้นเขาก็แย่เข้าไปนะครับคนอีกฝั่งหนึ่งก็เอาเชือกดึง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 เห็นไหมเดี๋ยวผ้ามันจะโผล่มา ปึ๊บมาเริ่มขาวแล้วครับ ตอนแรกๆก็อาจจะดำนิดนึงอันนี้เขาทำไปสองสามรอบแล้วหลังจากนั้นทำความสะอาดเสร็จทั้งสามตัวแล้วก็เตรียมยกขึ้นนะครับแล้วก็ เช็ดทำความสะอาด porcelain สักนิดนึง ครับแล้วก็เตรียมหย่อนนะครับก็จะมี พนักงานอยู่ด้านบนนะคอยสั่งเครนนะครับเพราะว่าระยะที่ bushing มันลงไปเนี่ยก็มีระยะห่างของ bushing ที่ลงไปใน pocket เนี่ยน้อยมากนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับส่วนคนที่อยู่ทางด้านตรง manhole bushing high side ก็จะต้องคอยสังเกตจับดูว่ามันมีติดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ โดยจะต้องเตรียมอ รอกตัวเล็กนะครับเพื่อดึงสาย lead ขึ้นไปด้วยเห็นไหมครับ lead มันจะโผล่ขึ้นไปทางด้านบนตรง hook hook เครนนะครับมันจะมี lead โผล่ขึ้นไป เดี๋ยวนั้นก็จะต้องใส่สลัก แล้วก็ใส่หัว terminal เพื่อยึด lead ไม่ให้ lead มันร่วงนะครับ bushing ตัวที่สองขึ้นไปแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะต้องแย่สาย lead ขึ้นไปนะครับระหว่างที่ หย่อนเจ้า bushing high side ลงมา เห็นไหมทางด้านล่างก็จะมีคนดูอยู่คนหนึ่ง ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เห็นไหมครับสังเกตดีๆจะมีเชือกอยู่ตรงปลายฮุกเห็นไหมเห็นมีรอกตัวแดงๆตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ระหว่างนั้นหน่วยงานของทาง บำรุงรักษาสถานีนะครับก็เข้ามาช่วยงานด้วยเพื่อ ให้งานมันเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหม้อแปลงตัวนี้ก็คือต้องนำเข้าใช้อย่างเร่งด่วนนะครับก็ทีมงานก็มาช่วยกันต้องขอขอบคุณทีมงานของทาง สมุทรสาครไว้ด้วยนะครับ ที่มาช่วยเหลือกัน บุชชิ่งตัวที่สามก็หย่อนลงไปละ ก็ทำเหมือนกันอย่างนี้ทั้งสามตัวนะครับ หลังจากนั้นรถอีกคันหนึ่งก็จะทอย ไลนิ่งทางด้าน high side นะครับ เตรียมเอามาใส่เลยนะครับ อันนี้เป็น lining ทางด้าน high side นะครับ เราทำงานกันอย่างเร็วมากเลยครับ ดูดิครับ เดินกันแบบอย่างกับมดเลยครับ อันนี้ผมตั้งถ่าย time lapse ไว้นะครับ จริงๆแล้วใช้ระยะเวลานานมากเลยนะ เพราะว่าของแต่ละชิ้นก็ มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง lining ทางด้าน high side ส่วนยกไปทางนู้นก็จะเป็น lining ทางด้าน low side นะครับ ตัวเล็กๆ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทางด้านหม้อแปลง พนักงานอีกจุดหนึ่งทางด้านล่างก็เริ่มจะเตรียม piping ของทางด้านน้ำมันนะครับ part น้ำมันนะครับพอหลังจากที่เราประกอบ pocket high side low side เสร็จแล้วก็ จะเตรียมประกอบ piping ของ part น้ำมันนะครับ ที่ยึดทางด้าน pocket low side แล้วก็ high side นะครับ อันนี้เราทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนประเก็นในจุดต่อของ piping ต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้ว เริ่มเอาขึ้นไปประกอบ เราจะต้องเร่ง part น้ำมันให้จบให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีนะครับรถก็เริ่มทอย อันนี้เป็นเครื่อง vacuum นะครับ เครื่อง vac หลังจากที่เราเล่นกับ part น้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเตรียมเครื่อง vac มาต่อทรงต่อสายให้เรียบร้อย ครับใช้งานมานานนะครับ หน้าตาจะขึ้นสนิมนิดนึง เครื่องแว็ก เดี๋ยวมีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะไปทำสีให้ใหม่ หลังจากนั้นก็นี่ครับมาประกอบอ่า support อันนี้เป็น support พี ที นะครับ support พี ที ทางด้านอีกฝั่งหนึ่งของน้ำหม้อแปลงนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เจ้าตัว พี ที เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ แต่เราก็ประกอบไว้ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ของในหม้อแปลงนะครับ เอาละครับ การประกอบหม้อแปลงขนาด ห้าสิบ เอ็ม วี เอ MEIDEN นะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือรายละเอียดก็คือในขั้นตอนที่การแว็กแล้วก็เติมน้ำมันหม้อแปลงนั้น ก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง อันนั้นผมไม่ได้ถ่ายเข้าไว้นะครับ อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าวิธีการประกอบมันเป็นยังไง ต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็จะต้องประกอบส่วนไหนก่อนนะครับ ไอ้ส่วนรถที่เห็นอยู่นี่ก็คือรถที่ชักลากหม้อแปลงเข้ามานะครับ ขอบคุณทางหน่วยงานของทางขนส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะครับผม ครับนี่เป็นหม้อแปลงตัวเก่าที่ชักลากออกมานะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ